จะมาแชร์เมนูสายสุขภาพค่ะ มาทำเป็นเมนูมัทฉะ Cereal Latte นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูสายสุขภาพค่ะ เรียกว่าสุขภาพกันแบบทุกเมนูเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้คือสายรักสุขภาพก็มา สายมัทฉะ lover ก็มานะคะ วันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยเรียกว่ามาทำเป็นเมนูมัทฉะ Cereal Latte นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันแบบสามสไตล์นะคะคำว่ามัทฉะ Cereal Latte ค่ะ คือเหมาะกับใครนะคะหนึ่งก็คือเหมาะกับคนที่ชอบมัทฉะแหละนะคะสองก็คือเหมาะกับคนที่อยากที่จะแบบว่าสุขภาพดีด้วยนะคะ ดื่มแล้วอิ่มเลยแบบนี้เนาะเรียกว่าทำมัทฉะแก้วนึงอิ่มไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็น Cereal Latte นะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะก็คือสำหรับคนที่แบบไม่ดื่มนมค่ะอ่ะคนที่แบบแพ้นมวัวหรือว่าแบบไม่อยากจะดื่มนมนะคะอ่ะก็มาเป็นเมนูนี้ได้นะคะสี่ก็คือสำหรับคนที่แบบว่าทานเจทานมังสวิรัติไม่ทานนมนะคะ ก็มาดูเมนูนี้ได้ค่ะอ่ะวันนี้นะคะพี่เนตก็เลยจะมาแชร์เป็นสามเมนูมัทฉะ Cereal Latte ค่ะอ่ะมีเมนูอะไรบ้างนะคะเรารอดูกันได้เลยค่ะ เมนูแรกค่ะก็จะเป็น Ice Matcha Cereal Latte นะคะ เมนูที่สองเดี๋ยวพี่เนตจะมาทำเป็น Matcha Coconut Cereal Latte ค่ะ แล้วเมนูที่สามนะคะก็จะมาเป็นเมนู Matcha Palm Cereal Latte นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะคะ วัตถุดิบที่พี่เน่ใช้วันนี้ค่ะ แน่นอนนะคะ เราก็จะมีมัทฉะนะคะ พี่เน่ใช้เป็นผงมัทฉะของ Oriental Coffee เรานะคะ เป็นมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของไต้หวันนะคะ หอมเข้มเนาะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะมีตัว Cereal Drink นะคะ ก็คือผงธัญพืช Smart Nurse นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวผงธัญพืชนี้นะคะ เขาก็จะประกอบไปด้วยธัญพืช ห้า ชนิดนะคะที่บดเป็นผงละเอียดเลยนะคะ อยู่ในถุงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ แล้วก็ไม่มีนมนะคะ เพราะฉะนั้นคือเรียกว่าใครเป็นสายสุขภาพก็คือเรียกว่าใช้ได้เลยเนาะ วันนี้พี่เน่ก็เลยจะมาใช้ตัว cereal powder หรือว่าเป็นตัวผงธัญพืชเนี่ยค่ะ ที่จะเอามาทำเป็นเมนูสุขภาพอร่อยๆให้เราดื่มกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นค่ะสำหรับเมนูแรกเลยนะคะ ก็คือมัทฉะ Cereal Latte นะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวพี่เน่ก็จะมาทำตัว cereal powder นะคะ มาทำเป็น cereal drink ก่อนค่ะ ก็คือจะมาทำเป็นนมธัญพืชนั่นเองนะคะอ่ะมาค่ะ ก็เวลาที่ทำเป็นเมนูเย็นนะคะส่วนมากพี่เน่ก็จะให้แบบให้เป็นนมแบบเข้มข้นหน่อยเนาะผงธัญพืชนะคะเขาก็จะมาเป็นผงขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เนียนละเอียดค่ะ อันนี้คือธัญพืชห้าชนิดที่มาปั่นรวมกันนะคะ เอามาบดละเอียดรวมกันเนาะ ก็จะมีข้าวโพด มีกะทิผง มีข้าวอะไรพวกนี้นะคะ มีถั่วเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราใช้ สี่สิบ กรัมนะคะ พี่เน่ก็ตักเลยนะคะ สี่สิบ กรัมหลังจากได้ผงธัญพืช สี่สิบ กรัมนะคะ เราจะใช้น้ำร้อนค่ะ เมนูนี้เราใช้น้ำร้อนที่ สี่ ออนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ อ่ะ พี่เน่ก็เทเลยนะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่จะตวงเป็นน้ำนะคะก็ใช้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมได้เลยนะคะใครเป็นสายตวงเนาะอ่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาน้ำร้อนนะคะมาเทใส่เลยค่ะนี่ ตวงเอาก็ได้นะคะคนให้ละลายโอ้โหนี่หอมมากเลยนะคะคือแบบ เอาจริงคือหอมแบบหอมธัญพืชอ่ะเออ หอมหอมหวานหวานแต่ว่าตัวนี้คือไม่มีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเขาจะมีรสหวานจากตัวธัญพืชอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้สบายๆค่ะสำหรับใครที่แบบว่ากังวลเรื่องแบบน้ำตาลเรื่องคอเลสเตอรอลไม่ต้องกังวลเลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็คือเราได้ตัวนมธัญพืชเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำตัวมัทฉะนะคะสำหรับมัทฉะค่ะเราจะใช้ผงมัทฉะเนาะนะคะพี่เน่จะใช้ผงมัทฉะที่สองช้อนชานะคะที่เป็นแบบทีสปูนแบบนี้ค่ะนี่นะคะแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายตวงนะคะก็คือจะใช้อยู่แค่ประมาณสามกรัมเท่านั้นนะคะ อันนี้หนึ่งช้อนชานะคะใส่ไป เห็นไหมคะสองช้อนชามันจะได้ประมาณสามกรัมนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งช้อนชาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมนะคะใส่ไปเห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็คือถ้าเราตวงประจำประจำอะค่ะก็คือเราเราก็จะได้อย่างนี้นะคะอันนี้เราจะได้อยู่ประมาณสามกรัมนะคะเสร็จแล้วแค่นี้เลยค่ะพี่เน่ใส่น้ำร้อนนะคะที่สองออนค่ะหกสิบมิลลิลิตรเนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะใช้แปรงคนนะคะนี่ค่ะ เวลาคนนะคะคนให้เป็นรูปแบบ เอ่อตัว M หรือว่าตัว W นะคะคนแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะได้มาเป็นมัทฉะเนียนๆฟองแบบอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมคะนี่แค่นี้เองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะได้สองตัวนี้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาประกบเป็นเมนูค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะเทตัวนมธัญพืชนะคะใส่ลงมาก่อนเลยนะคะนี่ค่ะ ละลายง่ายมากๆค่ะถ้าใครที่แบบว่าอยากจะได้หวานหน่อยๆเพิ่มหวานนะคะก็ใส่เป็นน้ำเชื่อมหรือว่าเป็นแบบ หญ้าหวานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราจะอยากจะเพิ่มความหวานลงไปนะคะแต่ว่าอันนี้คือถ้าใครที่ชอบหวานน้อยนะคะจริงๆตัวผงธัญพืชเขามีความหวานจากพืชของเขาอยู่แล้วนะคะพวกถั่วพวกข้าวโพดพวกข้าวอะไรเขามีความหวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้จะหวานแบบเบาๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งเนาะเสร็จแล้วค่ะเราก็มาเอามัทฉะนะคะที่เราตีเนียนเอาไว้เนี่ยค่ะเราก็จัดการเทได้เลยนะคะอ่าทีนี้ก็เทมัทฉะเลยนะคะทุกคน เอาหก เฮ หก เฮ <laughs> เอาไหม อ่ะเอาเมนูนี้ไปก่อนละกันนะคะโอเคอ่ะเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาทำเป็นเมนูต่อไปนะคะคือมัทฉะ coconut cereal latte นะคะนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะมีไซรัปน้ำมะพร้าวนะคะเพิ่มเข้ามานั่นเองค่ะแน่นอนค่ะไซรัปน้ำมะพร้าวนะคะยังหายี่ห้อไหนที่อร่อยไปกว่าซินยอริต้ายังไม่เจอนะคะสำหรับพี่เน่เนาะก็เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไซรัปซินยอริต้านะคะโอเคเดี๋ยวเรามาทำเมนูมัทฉะ coconut cereal latte กันนะคะเริ่มต้นนะคะเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเราก็จะ ละลายเจ้าตัว นมธัญพืชก่อนนะคะสี่สิบกรัมนะคะสี่สิบกรัมค่ะหรือว่าถ้าหากว่าใครที่ตวงจนชำนาญแล้วนะคะก็คือพี่เน่ก็จะใช้กันอยู่ประมาณสองช้อนพูนๆนะคะคือมีความพูนแบบนี้เลยเดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนก่อนละกันเนาะ น้ำร้อนนะคะสี่ออนค่ะหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะใส่นะคะสองช้อนพูนๆค่ะอ่าถ้าหากว่าใครแบบว่ากลัวไม่มั่นใจนะคะก็ชั่งเอานะคะก็คือสี่สิบกรัมนะคะสี่สิบกรัมนี่ค่ะของพี่คือพูนประมาณนี้นะคะใส่ไป สี่สิบกรัมนะคะทุกคนสองช้อนพูนๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะพอเวลาที่เราคนแบบว่าเข้ากันเรียบร้อยนะคะจริงๆนี่คือแบบหอมถั่วหอมออกแนวแบบธัญพืชแบบนั้นนะคะแต่กลิ่นไม่ได้แรงนะคะหอมแบบกำลังดีพี่เน่จะมาใส่ตัวไซรัปซินยอริต้านะคะไซรัปมะพร้าวค่ะจะใส่มาที่สองปั๊มหรือว่าสิบห้ามิลลิลิตรนะคะกดเลย หนึ่ง แต่ว่าใดๆคือความหวานแล้วแต่เราชอบนะคะว่าเราชอบหวานมากหวานน้อยอะไรก็คือเอาที่เราชอบแบบนั้นเนาะอ่าเรียบร้อยนะคะ โอ้ยหอมมะพร้าวขึ้นมาแทนที่หอมถั่วนะคะเสร็จแล้วค่ะทีนี้พี่เน่ก็จะมาละลายมัทฉะนะคะจริงๆบอกว่าคือส่วนมากพี่จะชอบใช้เป็นถ้วยที่แบบว่าเป็นถ้วยอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะมีหนึ่งคือมีหูจับนะคะสองคือมีปากให้เราเทไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่าหกแบบเมื่อกี้นะคะก็ถ้าหากว่าใครหาชามมัทฉะก็คือหาแบบที่มีเอ่อมีปากสำหรับเทด้วยก็จะดีเนาะพี่เน่ใส่น้ำร้อนสองออนนะคะ หกสิบมิลลิลิตรนะคะเหมือนเดิมค่ะหกสิบมิลลิลิตรเนาะเสร็จแล้วค่ะก็คือใส่ผงมัทฉะนะคะที่สองช้อนชาเหมือนเดิมค่ะก็คือประมาณสามกรัมเท่านั้นนะคะใช้น้อยมากนะคะสามกรัมนี่นะคะ หนึ่ง เพราะฉะนั้นค่ะถุงหนึ่งมัทฉะของ Oriental Coffee เรานะคะก็คือถุงหนึ่งคือสองร้อยกรัมถูกไหมคะสองร้อยกรัมนี่ถ้าหากว่าแก้วละสามกรัมเนี่ยค่ะชงได้กี่แก้วคะทุกคนติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยๆกันคิดหน่อยนะคะอ่าคนค่ะให้ละลายนะคะคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะว่า เท่าไหร่อ่ะคนให้แบบว่ามีความละลายเห็นไหมเขาก็จะมีแบบเป็นฟองแบบนี้นะคะนี่ครีมมากของมัทฉะจ้ะแม่อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาแก้วนะคะแล้วก็มาใส่ตัว cereal latte กันนะคะเสร็จแล้วพี่เน่ก็จะมาประกบล่างเลยนะคะก็คือเราใช้ผงธัญพืชนะคะนมธัญพืชมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะคะเทลงไปเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะแล้วก็พี่เน่ไปใส่น้ำแข็งแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่มัทฉะนะคะง่ายๆแบบนี้เลยมาแล้วนะคะน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะแล้วเราก็จะมาตามด้วยมัทฉะนะคะที่เราตีละลายไว้ค่ะรับรองว่าคราวนี้เทไม่หกนะคะ เนี่ยค่ะสามารถเทไปได้เลยค่ะเห็นไหมคะไม่หกนะคะจริงๆพี่เน่ชอบใช้ตัวนี้มากกว่าแต่เมื่อกี้ทำให้ดูว่าเทงั้นแล้วจะหก ได้นะอ่ะโอเคนะคะอันนี้ก็คือจะมาเป็นแก้วที่สองค่ะเป็นมัทฉะ coconut cereal drink นะคะ cereal latte นะคะก็คือรับรองค่ะดื่มไปแล้วอิ่มแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวซีเรียลมันคือผงธัญพืชดื่มแล้วอิ่มแบบนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำเมนูที่สามนะคะก็คือ palm cereal latte ก็คือใช้ตัวน้ำตาลโตนดนั่นเองค่ะเห็นไหมคะว่าพี่เน่ใช้ความหวานที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะอ่ะอันนี้นะคะพี่เน่ก็จะมีไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะเดี๋ยวเรามาทำตัวนมกันก่อนนะคะเหมือนเดิมค่ะสำหรับตัวนมนะคะพี่เน่ก็จะใช้เป็นน้ำร้อนนะคะที่สี่ออนค่ะหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็ตามด้วยตัวผงธัญพืชเหมือนเดิมนะคะสี่สิบกรัมค่ะก็คือเป็นสูตรง่ายๆแบบนี้เลยนะคะถ้าหากว่าใครชั่งก็ชั่งได้เลยนะคะของพี่เน่ก็เป็นสายแบบกะเอาแบบนี้นะคะสองช้อนพูน ซึ่งจริงไม่ควรเอาแบบนะคะ อ่ะโอเค เสร็จแล้วค่ะคนให้ละลายเข้ากันนะคะแบบนี้เลย ไซรัปน้ำตาลโตนดค่ะพี่เน่ก็จะใส่มาที่ความหวานครึ่งออนหรือว่า สิบห้ามิลลิลิตร นะคะแต่ถ้าใครอยากจะหวานมากหวานน้อยคือเอาที่ตัวเองชอบได้นะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความแบบไม่ได้หนืดมากนะคะเทง่ายแบบนี้เลยอันนี้คือ สิบห้ามิลลิลิตร ต้องบอกว่าตัวไซรัปน้ำตาลโตนดตอนนี้คือแบบเป็นตัวที่แบบขายดีมากนะคะอ่าเพราะว่าคือลูกค้าขายดีมากอ่ะของพี่เน่ตัวไซรัปน้ำตาลโตนดเป็นเป็นน้ำตาลโตนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะของอัมพวานะคะนี่เขาก็จะมามีสีแบบออกแนวไซรัปน้ำนมนมน้ำตาลโตนดแล้วเห็นไหมเห็นสีเขาไหม เนาะหอมด้วยนะคะ จะบอกว่าสามแก้วนี่คือหอมต่างกันแบบสามแก้วเลยอ่ะเลิศเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะมาทำตัวเอ่อมัทฉะเนาะเราก็จะมาตีมัทฉะกันเหมือนเดิมนะคะขออนุญาตใช้แก้วเดิมนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนสองออนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ผงมัทฉะที่สามกรัมเหมือนเดิมนะคะสามกรัมก็คือสองช้อนชานะคะแค่นี้ก็เข้มข้นแล้วค่ะไม่ต้องใส่แบบ สี่ห้า กรัมนะคะคือประหยัดมากตกลงว่าคิดกันได้ยังคะว่าถุงสองร้อยกรัมของพี่เน่ค่ะจะสามารถชงได้กี่แก้วคะถ้าเราใช้แก้วละสามกรัมนะคะคือไม่ใช่อะไรคือพี่ยังไม่ได้คิดเลยนะคะ <laughs> อาศัยคนอาศัยคนช่วยคิดอ่ะโอเคเสร็จแล้วก็นะคะเราก็มา คนนะคะ ให้ละลายค่ะอ่ะส่วนผสมสองอย่างนะคะก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะมาประกบล่างนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะจริงๆพี่เน่อยากจะมีความแบบคือเราสามารถที่จะแบบว่าบีบตัวไซรัปน้ำตาลโตนดนะคะ เพิ่มไปตามขอบแก้วได้แบบนี้นะคะแต่จริงๆคือเขาจะไม่ได้มีความแบบเอ่อหนืดเหมือนพวกซอสนะคะแต่ว่าคือเราก็จะมีความแบบพอเวลาที่ลูกค้าแบบได้กลิ่นดูดขึ้นมาค่ะมันจะมีกลิ่นหอมของน้ำตาลโตนดขึ้นมานะคะเอานิดเดียวค่ะไม่ต้องเปลืองนะคะใส่แค่เหมือนบีบแบบรอบๆแก้วเท่านั้นเองค่ะแล้วเราก็เทนมลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็ไปเติมน้ำแข็งเลยค่ะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าหอมมากแค่ตักน้ำแข็งใส่ยังหอมเลยค่ะทุกคนนะคะอ่ะโอเคนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมาใส่มัทฉะนะคะอ่า เราก็จัดการเทได้เลยค่ะ นี่เป็นไงบ้างคะอ่ะสามแก้วนี้นะคะเป็นไงบ้างคะก็เป็นตระกูลมัทฉะสาย cereal drink นะคะก็คือเรียกว่าดื่มแก้วเดียวก็อิ่มแล้วเอาจริงนะคะแต่ว่าพี่เน่มาแชร์ให้ค่ะเพื่อที่ว่าจะได้แบบว่าเผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครสายรักสุขภาพด้วยสายมัทฉะด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าสามแก้วนี้ค่ะได้รสชาติออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวพี่เน่มาชิมให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมแก้วแรกกันเลยนะคะอ่าแก้วแรกก็คือเป็นแบบซีเรียลแบบธรรมดาเลยเนาะชิมนมก่อน จะบอกว่าจริงๆอ่ะคือแค่นมก็อร่อยแล้วอ่ะมันจะแบบมันๆหอมๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันถั่วมากนะคะ อืมก็คือแก้วนี้ต้องบอกว่าคนชอบหวานน้อยคือดื่มได้เลย อันนี้เขาจะมีความหวานของเขาจากผงธัญพืชอยู่แล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนี่คืออร่อยแล้วค่ะแก้วนี้คือแบบไม่ต้องอะไรแล้วสำหรับพี่เน่คือแก้วนี้คือโอเคแล้วครบจบ อืม ได้ดื่มได้ดื่มมัทฉะแบบเรียกว่าอิ่มท้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโคโคนัทกันบ้างนะคะใส่ไซรัปมะพร้าวเนาะ ชิมนมก่อน อืมก็จะมีความแบบนมมะพร้าวแล้วแหละเอาจริงคือตัวไซรัปมะพร้าวอ่ะกลบความธัญพืชหมดเลยอันนี้เรื่องจริงนะคะอารมณ์เหมือนเรากินมัทฉะลาเต้มะพร้าวปกติเลยค่ะอันนี้คือแบบเราคือความหวานโอเคเลย อืมอันนี้ก็อร่อยอ่ะอันนี้ก็คือแบบ ลาเต้มะพร้าวเลยนะคะ อร่อยอร่อยคือมะพร้าวนี่เขากลบความทุกสิ่งอันนะคะไม่ได้รู้สึกแบบเป็นธัญพืชเลยนี่ถ้าไม่บอกนะพี่เน่จะไม่รู้ด้วยนะว่าอันนี้คือธัญพืช อืม มันอาจจะไม่ได้แบบรู้สึก body หนักเท่านมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แบบไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นหรืออะไรที่ที่เป็นถั่วเป็นอะไรเลยอ่ะมาดูตัวนี้นะคะ palm sugar นะคะน้ำตาลโตนดกัน อุ้ยอร่อยอ่ะ เฮ้ยนี่ดีอ่ะ คืออันเนี้ยจะบอกว่ากินนมเฉยๆก็อร่อยแล้วอ่ะคือมันจะหอมน้ำตาลโตนดอ่ะแล้วมันมีความหวานของน้ำตาลโตนดอ่ะแล้วมันธรรมชาติเนาะป่ะอันนี้คือแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ แก้วนี้คือให้ร้อยเต็มสิบอ่ะอุ้ยชอบมากจริงๆแก้วนี้อร่อย อืม แก้วนี้อร่อยอ่ะคือมันหอมหวานน้ำตาลโตนดอ่ะดีมากแล้วคือทุกอย่างคือธรรมชาติหมดอ่ะชาก็ธรรมชาติตัวผงธัญพืชก็ธรรมชาติไซรัปน้ำตาลโตนดก็ธรรมชาตินะคะโอ้แก้วนี้คือ ร้อยเต็มสิบเอาไปเลยจ้ะแม่ อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะแล้วมันก็จะมีความหอมของมัทฉะค่ะขึ้นมานะคะ ความเข้มของคือไม่ได้เข้มมากนะคะอุ๊ยอร่อยอร่อยอร่อยอุ๊ยชอบชอบมากนะคะอ่ะพี่เน่ก็มาแชร์ให้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะแบบดื่มเมนูสุขภาพค่ะแล้วเป็นมัทฉะด้วยนะคะแล้วก็แบบไม่ดื่มนมนะคะอ่ะอันนี้ตอบโจทย์ให้เลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ไปลองทำกันดูค่ะสำหรับมัทฉะ Cereal Latte นะคะโดยที่พี่เน่ก็มาทำเป็นแบบใส่ไส้ลามะพร้าวใส่น้ำตาลโตนดให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูค่ะอยากจะลองเมนูไหนก็ลองทำกันดูได้เลยนะคะแล้วก็ปรับเพิ่มลดความหวานกันเอาค่ะอ่ะถ้าหากว่าชอบไม่ชอบยังไงนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะช่วยมาคอมเมนต์บอกพี่เน่ด้วยนะคะหลังจากห่างหายกันไปนานนะคะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยค่ะอยากจะให้พี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมานะคะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับสามเมนูมัทฉะสุขภาพของเรานะคะก็ไปลองทำกันดูได้เลยค่ะขอให้สุขภาพดีนะคะแล้วก็มารอดูคลิปต่อๆไปของพี่เน่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย